มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตลกดังตาหวานเจอทัวร์ลงโพสต์เหยียดคนอีสาน ล่าสุดชี้แจงทั้งน้ำตา ลั่น ต้องให้กินปลาร้าโชว์ใช่ไหม จากกรณีดราม่าที่ตลกสาวคนดังตาหวานหรือว่าสาลินี แก้วทนง ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก แบบรัวๆนะคะ ในทำนองที่เหยียดคนอีสาน อาทิเช่น ไม่ได้รวยนะจ๊ะ แต่กินหมูหันเป็นตัว พวกแรงงานอีสานทำงานทั้งเดือนไม่รู้จะมีปัญญากินแบบพี่ไหม อีอี และยังมีอีกหลายๆโพสต์เลยนะคะ ต่อมาค่ะทางด้านตาหวานเองออกมาโพสต์ภาพดังกล่าว คือภาพของตัวเองกำลังร้องไห้นะคะ พร้อมข้อความระบุว่าวันนี้หนูจะมากราบขอโทษคนอีสาน พ่อแม่พี่น้องอีสานฟังหนูด้วย หนูโดนแฮ็ก เฟซบุ๊ก จากพวกสามกีบที่ชอบสร้างความแตกแยกในสังคม หนูเพิ่งจะกู้คืนเฟซได้กราบขอโทษพ่อแม่พี่น้องคนอีสานอีกครั้งนะคะ หนูไม่เคยโกรธเกลียดคนอีสาน พ่อแม่ในวงการตลกที่หนูรักเขา ก็เป็นคนอีสานเยอะ หนูโดนพวกไม่หวังดีแฮ็กเฟซ จ้องทำร้ายหนู กราบขอโทษพี่น้องคนอีสานทุกคนค่ะ แต่หลายคนก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะคะ จนล่าสุดตาหวานได้โพสต์อีกว่า หนูอธิบายแล้วทำไมมีแต่คนเข้ามาด่าหนู ไม่ใช่แค่พี่น้องพ่อแม่อีสานนะที่เสียหาย หนูก็เสียหายด้วยที่มันแฮ็กเฟซหนู หนูอยู่ๆก็โดนทุกคนด่า ต้องมาแบกหน้าขอโทษในสิ่งที่ตัวหนูเองไม่ได้ทำ แล้วทำไมหนูต้องโดนด่าเพิ่ม หนำซ้ำ บอกว่าหนูโกหก ด่าซ้ำเติมหนู หรือทุกคนเกลียดหนูอยู่แล้ว แค่หาเรื่องซ้ำเติม นี่ไงหลักฐานที่มันแฮ็ก เฟซบุ๊ก ปลอมเฟซของหนู ดูหน่อยว่าจะด่าหนูกันยังไงอีก ก่อนจะโพสต์ต่ออีกว่าต้องให้พี่กินปลาร้าโชว์เลยไหมจ๊ะ ถึงจะได้เชื่อว่าพี่ไม่ได้เป็นคนทำ ที่ด่าคนไม่เป็นถึงด่าได้แต่พี่ไม่ทำ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ